ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่ม 95 ล้านยูโรในการล่าตัวนิโก้ วิลเลียนเป้าหมายหลักในช่วงปี 2026 เอาละยังไงสถานการณ์ปกติแล้วโจนเผยซาลาห์ขอโทษเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ฟันเดอร์เบกยกอีซักคู่ปรับแข็งแกร่งสุดในพรีเมียร์ลีก เอาละยังไงไลซาร่าสถิติสวยเยือนสนามน้องใหม่น้องไก่ 5 ประเด็นเด็ดลิเวอร์พูลพบกับสเปอร์
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอราวประมาณ 95 ล้านยูโรหรือประมาณราว 89.3 ล้านปอนด์ เพื่อจะคว้าตัวนิโก้วินเรียนปีกตัวเก่งของแอตเลติกคลับโดยแข้งทีมชาติสเปนรายนี้ถูกวางให้เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของสโมสรสำหรับแผนการเสริมทัพในระยะยาวปี 2026 รายงานข่าวระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลชื่นชอบศักยภาพของวินเรียนมาอย่างต่อเนื่องจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาติโดยเฉพาะจุดเด่นด้านความเร็วความคล่องตัวและก็ความสามารถในการเลี้ยงบอลทะลุแนวรับคู่แข่งรวมไปถึงการสร้างความอันตรายจากริมเส้นซึ่งก็สอดคล้องกับสไตล์เกมรุกที่ทีมของแดนลิเวอร์พูลต้องการนิโกวินเรียนนั้นถือว่าเป็นกำลังหลักของสโมสรแอตเลติกคลับและก็เป็นหนึ่งในปีกที่ได้รับความจับตามองมากที่สุดในลาลิกาสเปนตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาฟอร์มของทีมที่สม่ำเสมอและพัฒนาการอย่างต่อเนื่องทำให้เขานั้นได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทั้งยุโรปในเวลานี้ แต่ลิเวอร์พูลเองก็ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังมากที่สุดแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยบอกว่าการวางแผนยื่นข้อเสนอระดับ 95 ล้านยูโรแสดงความเห็นถึงความตั้งใจของลิเวอร์พูลในการจะคว้าตัวแข้งรายนี้มาร่วมทีมในอนาคตเพื่อที่จะยกระดับนะฮะแนวรุกและก็เตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนถ่ายขุมกำลังในระยะยาวโดยสโมสรต้องการนักเตะที่อยู่ในช่วงอายุการใช้งานสูงและก็สามารถเป็นแกนหลักของทีมได้อีกหลายปีอย่างไรก็ตามการเจรจาอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากว่าแอตเลติกคลับขึ้นชื่อในเรื่องของการรักษานักเตะคนสำคัญและมักจะยึดตามเงื่อนไขค่าสัญญาเป็นหลักทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะต้องพิจารณาปัจจัยต่างๆอย่างรอบคอบก่อนเดินหน้าอย่างเป็นทางการหากว่าเดียวนี้เกิดขึ้นจริงนิโก้วิลเลียนอาจจะกลายมาเป็นหนึ่งนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลและก็เป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญในแนวรุกของทีมสำหรับการลุยศึกทั้งในประเทศและก็เวทียุโรปอนาคตอันใกล้นี้ เคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์ลูกหม้อลิเวอร์พูลคอนเฟิร์ม Mohamed Salah เปิดปากขอโทษเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยพร้อมยันตอนนี้สถานการณ์ในทีมกลับมาเป็นปกติทุกคนยังแฮปปี้กับโมเหมือนเดิมนะโดยเคอร์ติส โจนส์กองกลางเลือดผู้ดีของลิเวอร์พูลเปิดเผยบอกว่าโมซาลาห์ปีกซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ได้กล่าวขอโทษเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเหตุการณ์ได้ให้สัมภาษณ์เชิงลบต่อสโมสรรวมถึงตัวผู้จัดการทีมอาร์เน่ สล็อตหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่หงส์แดงลิเวอร์พูลทำได้แค่ออกไปเสมอบริดไป 3-3 เมื่อช่วง 2 สัปดาห์ก่อน โดยโมเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตนเองสูง และเขาก็มีสิทธิ์พูดในสิ่งที่เขาคิด โจนได้กล่าวแบบ exclusive ผ่านหน้าของ Sky Sports สื่อกีฬาชั้นนำที่ถูกเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม เขาได้ขอโทษพวกเราแล้ว โดยพูดประมาณว่าถ้าสิ่งที่ผมพูดไปมันกระทบกับใคร หรือว่าทำให้ใครรู้สึกไม่ค่อยดี ผมขอโทษด้วยนะ นั่นแหละคือตัวตนของเขาในขณะนี้ โดยผมพูดได้จากสิ่งที่ผมรู้จักโม และก็จากสิ่งที่เขาปฏิบัติกับพวกเรา เขามีทัศนคติที่ดี เขายังเป็นโมคนเดิม ยิ้มแย้มเหมือนเดิม และทุกคนในทีมก็ปฏิบัติกับเขาเหมือนเดิมทั้งหมด ผมคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของความกระหายที่จะเป็นผู้ชนะ และผมก็ไม่คิดว่าเขานั้นจะเป็นคนสุดท้ายที่แสดงออกแบบนี้ ผมเข้าใจดีว่ามันมีวิธีการแสดงออกอยู่หลายแบบ แต่ถ้านักเตะคนใดคนหนึ่งโอเค กับการนั่งเป็นตัวสำรอง ไม่อยากจะลงเล่นหรือช่วยทีมแบบนั้น ผมมองว่านั่นแหละคือตัวปัญหาอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่มีความไม่พอใจหรือว่าอารมณ์เดือดดาลจากพวกเรา รวมถึงตัวผมเอง มันก็มาจากเจตนาที่ดีเสมอ จังหวะนั้นอาจจะสื่อสารออกมาได้ไม่ถูกวิธี แต่ก็ไม่เคยจินตนาทำร้ายทีมเลย สตาฟโค้ชผู้จัดการทีมหรือว่าใครก็ตาม ตอนนี้เรื่องนั้นผ่านไปแล้ว เรานั้นกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และก็เล่นกันได้อย่างดี และก็เริ่มคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องสำหรับลิเวอร์พูลเองมีโปรแกรมลงเตะพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคมนี้ ซึ่งจะออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่จะไม่มีซาลาห์ช่วยทีม เนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์สู้ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น 2025 ที่ประเทศโมร็อกโกนะ อาร์เดงมิกกี้ฟันเดอร์เฟนประกันหลังสเปอร์ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าอเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าลิเวอร์พูลคือคู่แข่งที่สร้างความหนักใจให้กับเขามากที่สุดในพรีเมียร์ลีกหลังเคยดวลกันสมัยที่ดาวยิงสวีดิชค้าแข่งกับนิวคาสเซิลพร้อมชี้เป็นจุดเด่นทั้งความเร็วเทคนิคและก็การจบสกอร์ที่ทำให้แนวรับต้องปวดหัวทุกครั้งที่เผชิญหน้าโดยฟันเดอร์เฟนดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ให้สัมภาษณ์กับแกรี่เดวิล commentator คนดังก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่สเปอร์เตรียมเปิดบ้านบู๊กับทางด้านของลิเวอร์พูลในวันเสาร์นี้ว่าอิซักนั้นเป็นคู่แข่งที่หินที่สุดเท่าที่เคยเจอมาและต่อก่อนมาแม้ว่าดาวยิงทีมหงแดงลิเวอร์พูลจะยังคงโชว์ฟอร์มไม่ออกนับตั้งแต่อำลาสาริกาดงย้ายมาค้าเกลือกับทีมแอนฟิลด์เรานั้นเล่นกับนิวคาสเซิลตอนที่เราแพ้เกมนั้นผมเล่นแย่เช่นกันมันเป็นเกมที่อิซักนั้นสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลสำหรับผมแล้วเขาเป็นนักเตะและก็ top class star วัย 24 ปีรายนี้ซึ่งก็ลงเล่นให้กับไก่เดือทองมาแล้วมากถึง 73 นัดได้เอ่ยผมรู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็นยอดนักเตะแต่ว่าเกมนั้นเขายอดเยี่ยมมากเขาวิ่งสอดหลังได้ดีเขาเข้าหาบอลได้ดีและก็มีเทคนิคที่ดีกับบอลเขามีความเร็วและก็จบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาดทั้งนี้ฟันเดอร์เฟนมีเพื่อนร่วมทีมชาติของเฟอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลพลาดในการดวลกับทีมเครื่องจักรสีแดงใน2หนหลังจากที่บาดเจ็บโดยที่ทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์กำชัยได้ทั้ง2เกม 4-0 เกมคาราบาวคัพและก็ 5-1 เกมพรีเมียร์ลีก ซึ่งจะทำให้พวกเขานั้นรอปะทะกับทีมของอาร์เน่ สล็อตเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคม 2024 ซึ่งเรดแมชชีนก็คว้าชัยได้เช่นกันในเกมพรีเมียร์ลีกด้วยสกอร์ 4-2 หลังจาก 7 วันที่ไม่ได้ลงสนามตอนนี้ลิเวอร์พูลเตรียมเดินทางไปยังลอนดอนเหนือเกมพรีเมียร์ลีกเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งก็กำลังจะพบกับความยากลำบากภายใต้การกุมบังเหียนของโทมัสแฟรงค์วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคมนี้โดยสำหรับทัพหงแดงเริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้นโดยที่ไร้พ่าย 5 เกมติดต่อกันในทุกรายการและแน่นอนว่าอาร์เน่ สล็อตแอนด์โคก็กำลังพยายามที่จะสร้างผลงานได้ดีขึ้นในแมตช์ที่เรียกว่าปะทะกับสเปอร์ที่สำคัญลิเวอร์พูลต้องการคว้า 3 คะแนนอันล้ำค่าในเกมนอกบ้านให้จงได้ก่อนช่วงเทศกาลคริสต์มาสโดยเริ่มจากที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันเกมแรกไร้ซาลาห์โมซาลาห์เพิ่งจะเคลียร์ใจกับอาร์เน่ สล็อตเป็นที่เรียบร้อยและนักเตะก็กลับมาลงสนามกันอีกครั้งในแมตช์ปะทะไบรตันโดยผลงานของเขาโดดเด่นไปอย่างมากแต่ว่าตอนนี้นักเตะต้องเดินทางไปช่วยอียิปต์ในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ โดยงานนี้ยังรอดูกันต่อไปนะว่าบังโมจะลงเล่นเกมสุดท้ายให้กับหงแดงไปแล้วหรือไม่อย่างไรก็ตามโค้ชอาร์เน่ สล็อตยืนกรานในช่วงก่อนเกมกับพนักของสเปอร์ว่าความบาดหมางดังกล่าวนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วหลังจากที่นักเตะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมกันอีกครั้งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามสาวกเดอะคอปเองจะไม่เห็นซาร่าลงสนามนานสุดราว1 เดือนครึ่งโดยนัดชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ 18 มกราคมถ้าทีมชาติอียิปต์ผ่านเข้าไปถึงรอบนั้นได้สำหรับด้านของทางฝั่งตอนนี้เป็นหน้าที่ของแนวรุกลิเวอร์พูลที่ต้องแสดงให้เห็นแล้วว่ายังคงทำผลงานได้โดดเด่นแม้ว่าจะไร้ซาลาห์โดยทั้งฟลอเรียนเวียตและก็อเล็กซานเดอร์อิซักจำเป็นจะต้องก้าวขึ้นมารับบทบาทสำคัญในครั้งนี้ให้จงได้ต่อมาข้อที่ 2 ฟอร์มสเปอร์คาดเดาได้ไม่ได้ในยุคของแฟรงค์โดยสเปอร์กับคำว่าคาดเดาไม่ได้มักจะถูกพูดถึงควบคู่กันมาโดยตลอดในหน้าประวัติศาสตร์และก็ถูกฤดูกาลนี้พวกเขาจะเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาหาความแน่นอนอะไรไม่ได้เลยจริงๆตอนนี้แฟรงค์เข้ามากุมบังเหียนมีความคาดหวังว่าไก่เดือยทองจะมีความเป็นระบบมากยิ่งขึ้นแต่สถานการณ์ตอนนี้พวกเขานั้นรั้งอันดับที่ 11 บนตารางพรีเมียร์ลีกและก็เพิ่งออกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-3 เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพวกเขานั้นพ่ายแพ้ในเกมสำคัญในการสู้กับคู่แข่งโดยตรงหนึ่งในนั้นก็คือการออกไปโดนปืนใหญ่อาร์เซนอลถล่ม 4-1 และนั่นทำให้แฟรงค์กำลังโดนกดดันและก็แดงถาโถมอย่างหนักจนถึงขนาดมีเสียงเรียกร้องให้ปลดเขาออกจากตำแหน่งแต่ได้ก็ตามในเวลานี้แล้วตำแหน่งของแฟรงค์เองนั้นยังไม่ถูกมองว่าตกอยู่ในความเสี่ยงแต่ว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปหากว่าลูกทีมของกุนซืออาร์เน่ สล็อตสามารถบุกมาจัดการสเปอร์ถึงบ้านของตนเองได้ ต่อมาข้อที่ 3 สถิติของลิเวอร์พูลที่สนามใหม่ของสเปอร์ นี่จะเป็นการไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครั้งที่ 8 ของลิเวอร์พูลและก็เป็นครั้งที่ 7 ของเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งทัพหงแดงมีทั้งช่วงเวลาที่ดี และก็ไม่ดีปะปนกันไป การพบกันครั้งแรกในสนามแห่งนี้ถูกตัดสินด้วยประตูของโรเบโต ฟิร์มิโนช่วงเดือนมกราคมปี 2020 ซึ่งก็เป็นฤดูกาลที่เจเกนคล็อปพาลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์ลีกก่อนที่หงแดงลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะ 3-1 ได้อีกครั้งในช่วงอีก1ปีถัดมา หลังจากนั้นเดอะเรดเก็บผลเสมอ 2-2 และก็ชัยชนะ 2-1 ตามลำดับ แต่การเข้าประตูตัวเองช่วงวินาทีสุดท้ายของโจเอลมาติฟทำให้ลิเวอร์พูลซึ่งเหลือเพียงแค่ 9 คนต้องอกหักพ่ายเป็น 1-2 ช่วงกันยายนปี 2023 และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ